เรื่องราวของ ที่เรา ความลี้ลับอาถรรพ์
อืม
หรือว่าปาฏิหาริย์ที่ครูบาอาจารย์หรือว่าก็คือหลวงพ่อเนื่องนี่แหละเคยอาจารย์ประดับเคยสัมผัสมามี
อ่า คือ เอาตัวผมนะ
ครับ
เดี๋ยวขอมาลาโทษก่อน ครั้งหนึ่งประมาณปีพ.ศ. 2522ย้อนไปไกลนะ
ครับ
ตอนนั้นผมก็เป็นคนเที่ยวแหละอยู่21 ถึง 22ผมยังอยู่เป็นเด็กเก็บตั๋ว เก็บตั๋วหนังที่โรงหนังท่าฉลอม
อ๋อ
น่าจะจำไม่ผิดอันนั้นไม่นาผาดนะ
ครับ
มีอยู่คราวหนึ่งผมมีเรื่อง
ครับ
ก็
เป็นเรื่องปกติของวัยรุ่นนะอาจารย์นะ
มีเรื่องคือถ้ามีเรื่องอย่าไปเอ่ยชื่อวัดนะ
ครับ
ที่วัดนั่นแหละผมโดนล็อก
อ่า อ๋อ
ก็ เอาเป็นว่าผมโดนล็อกแล้วจะสอบจะเรียกเขาเรียกว่า จะซ้อมผมอะ
อ๋อ
แต่หมายมันเรื่องก็เรื่องเหลือเชื่อนะ ผมก็วิ่งหนี
ลุมลุมเลยนะอาจารย์นะ
รวม5รวม3 1ผมก็วิ่งหนีใช่วิ่งหนีไปก็จะลงท่าน้ำวัดนี่แหละ
ครับ ครับ
แต่ผมขอปิดชื่อนะ
ครับ
มันไม่ดีปิดชื่อ
ไม่ใช่วัดจุฬามณี
ไม่ใช่วัดจุฬามณีนะ
อ่า
ผมวิ่งไป
ครับ
วิ่งไปปุ๊บปั๊บไปเจอสอง ว่า
ต้องช่วยเราได้แล้ว
คิดอย่างนั้นนะคิดอย่างนั้น
อ่า
สอเขาคงเข้าใจว่าผมเป็นพวกผู้ร้ายหรือพวกคนหาเรื่องวิ่งหนี
เขาก็ล็อกเราอีก
เขาไม่ได้ล็อกเขาก็ยกปืนมา
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเขาไม่ได้กระแทกนะ
อ๋อ
ผมวิ่งเข้าไปคนเดียวเอง
อ๋อ
เย็บตรงนี้รู้สึกจะ4 เข็ม
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วผมก็ พอนั้นไปผมก็มันมีช่องทางหลบผมก็หลบไป
อ๋ออ๋อ
โรงพยาบาลไปให้หมอยกหมอเย็บนะ
ครับ ครับ
นั่นก็คือเรื่อง หลังจากนั้นผมก็ กลับไปนอนบ้าน
ครับ
แถมนิดนึงหรือไม่ตกไปนิดนึง
อ่า
ผมห้อยเหรียญนาสติพ่อเนื่อง
ครับ
พี่ชายให้ผมห้อย
อ๋อ
ใช่ไหมเพื่อป้องกันตัว
ครับ ครับ
คืนนั้นน่ะหาย
พระ
เหรียญนั้นหายไปนะ
พระหาย
พระหายไป
เราถึงได้แผลมาตอนนั้น
ตอนนั้นตอนที่หายโดจำไม่ได้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเพราะก่อนนั้นมันชุลมุนอยู่
อ๋อ ครับ
มันก็อะไรตับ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 ไปทำนองเนี้ย
ครับ
ผมก็มานอน คืนนั้นน่ะ
ครับ
ด้วยบารมีหลวงพ่อเนื่องนี่แหละ
ครับ
ท่านเข้าฝันผม
อ๋ออ๋อ
เพราะก่อนนั้นมันชุลมุนอยู่
ครับ
มันก็อะไรตับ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 ไปทำนองเนี้ย
ครับ
ผมก็มานอน คืนนั้นน่ะ
ครับ
ด้วยบารมีหลวงพ่อเนื่องนี่แหละ
ครับ
ท่านเข้าฝันผม
อ๋อเอาแล้วนี่
คือท่านพูดในลักษณะว่า เหรียญของเหรียญหายทำนองนี้ไม่ต้องเสียดาย
ครับ
ในความฝันน่ะ
ครับ
ท่านให้ผมชี้ไปดูที่ คล้ายๆที่กลางอากาศ
ครับ
แล้วท่านก็เขียนอักขระของให้ผมดู
โอ้
เออ
อืม
อักขระแล้วท่านก็บอกเนี่ย ตั้งนะโมข้อสามจบแล้วภาวนาถึงตัวท่านภาวนาถึงคุณบิดามารดาแล้วท่านก็พูดให้ผมฟัง
อ๋อ
นะ อะระหังอุตตะนุอุตตะ นั่นน่ะที่ผมได้จากหลวงพ่อในความฝันด้วยนะ
ที่จะ ในความฝันด้วย
ในความฝันนะและในความฝันนั่นน่ะแถมนิดนึงท่านเป่าหัวผม ผมไม่เคยได้สัมผัสหลวงพ่อเนื่องตัวจริง
อ๋อ อ๋อแต่ทันอยู่ท่านบวชให้อาจารย์อ๋อ
ของจริงผมไม่เคยเข้า ใช่ใช่
ครับ
แม่ผมโยมแม่ผมนะแม่ผมอะแม่ว่าเออดีแล้ว
ครับ
นะแล้วก็
อ๋อ
พอดีพอหลังจากนั้นผมก็ไปทำงานอยู่โรงกระดาษเทนมาที่ปากเกร็ด
ครับ
ซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกับพวก ยาคูเงี้ย
อ๋อยาคูครับ
ยาคูเนี่ยเขานะเขาเครือข่ายกันนะเขาทำที่นั่นมาจนปี 29เนี่ยมี
ครับ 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 ครับ
ที่ว่ามีปัญหาแล้วก็ออกมาอยู่วัดจุฬาเป็นที่มาของเนี่ยที่ว่า
ครับ ครับอ๋อ
มากราบหลวงพ่อด้วยความ ศรัทธาและเคารพ
ครับครับ
จริงๆเลย
ครับ
ตอนนั้นนะจริงๆเลยแล้วก็ เรื่องอื่นเนี่ยบางเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องเล่าขอเล่าเราฟังในทำนองเนี้ยนะ
อ๋อ
ทำนองนะแต่ว่าส่วนที่เห็นเนี่ย สมัยเรียนนี่ก็ได้เห็นก็มันก็จำไม่ได้มันเรื่อยๆก็อย่าไปพูดถึงดีกว่าเดี๋ยวผิดพลาดไปผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขารู้เขาจะว่า
ครับ อ๋อ
ใช่ไหม
แต่ว่าหลังจากที่อาจารย์ได้ยันที่ว่าฝันไปที่กาอากาศเนี่ย
นั่นแหละ
ยันอะไรนะอาจารย์
เป็น ประโยค
คาถา
เป็นคาถา
ครับ
อาราหังอุตตะนุตตะเนี่ย
อรหัง
อุตตะนอุตตะ
อุต นะอุตตะ
นั่นท่านประมาณปี2022นะ
ครับ
เพราะเรื่องราวเกิดปีไหนจำไม่ได้
อ๋อ
อยู่ในช่วงนั้นเลยอ่ะ
แล้วเป็นแล้วแปลว่าอะไรอาจารย์โทษ
อันนี้ผมไม่ได้ศึกษา
เขาไม่ทราบอ๋อ
อันนี้ไม่ได้ศึกษาอันนี้
แล้วหลังจากที่ได้ตรงนั้นเนี่ยแล้วมีปาฏิหาริย์อะไรเกี่ยวกับขยันนี้
ส่วนตัว พอหลังคืนนั้นที่ว่าหลวงพ่อมาเข้าฝันนั้นที่ย้อนไปไกลๆนะเข้า
ครับครับ
ถ้าจำไม่ผิดผมโดนทหาร
อ๋อเกณฑ์ทหาร
โดนเกณฑ์ทหารเสร็จมันก็อาจจะสับสนนะเกณฑ์ทหารออกทหารผมก็นี่แหละไปอยู่โรงงานกระดาษนี่แหละพออยู่โรงงานกระดาษก็มีปัญหาก็
ครับ อ๋อ
คนในโรงงานนี่แหละ
ครับ
ก็ คือผม มันยังไงจะว่าเราเก่งหรือเรานอกโรงเรียนไม่ใช่เราเป็นคนที่ว่าถ้ามันไม่ผิดไม่ถูกถ้ามันเราไม่ผิดเราไม่ยอม
แล้วตรงไปตรงมา
ที่ว่าถ้ามันไม่ผิดไม่ถูกถ้ามันเราไม่ผิดเราไม่ยอม
แล้วตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมา
ถ้าแกล้งเราเราก็เอาเหมือนกันแต่เราไม่รังแกใคร
ไม่
อ่าครับ
ไอ้ตรงนั้นก็ถามว่า ถ้าเอาเป็นบริหารของหลวงพ่อนะเป็นเรื่องแค่ กันตีกันยิงกันอะไรกันนะผมรอดหมด
อืม
ตรงนั้นนะ
นั่นคือหลังจากที่ได้ยันหรือว่าคาถามา
ที่เราภาวนาใช้ไงเพราะเหรียญเราไม่ห้อยแล้ว
แล้วอาจารย์ภาวนาทุกวันหรือว่าไง
ก็ส่วนมากตอนนั้นทุกวัน
อ๋อ
แต่ตอนนั้นนะที่ผมได้คาถาไปผมยังหมกมุ่นอยู่ไกลนี่นะ คริสเตียน
เหรอตอนได้คาถาก็ยังคิดเตียนอยู่คู่กันคู่กัน
ได้ด้วย ก็ยัง ใช่ไหมอันนี้ยอมรับอย่างนะว่าผมเนี่ย
อ่า แล้วไปเปลี่ยนตอนไหน exchange ไปเปลี่ยนแปลงตอนไหนอาจารย์
เปลี่ยนแปลงจริงๆก็ตอน ตอนปี29ออกจากโรงงานมาอยู่วัดจุฬาเนี่ย
อ๋อบวช
นั้นเปลี่ยนแปลงนั้นบวช
ปี 2129
ใช่
หลวงพ่อเนื่องมรณภาพปีไหนอาจารย์ 3 กว่ามั้ง
พฤศจิกา30
30อุ้ยก็เฉียดฉิวเลย
ใช่
อ๋อ
ใช่ผมบวชก็หลวงพ่อเนื่องอุปชาหลวงพ่อทองวัดบางห้าม
อ่า
เป็นผู้สวดหลวงพ่อเก๋
ครับ ครับวัดปากน้ำวัดแม่น้ำอืม
วัดแม่น้ำ หลวงพ่อแก่นวัดลังกา
อ๋อ แล้ว หลวงพ่อเนื่องท่านสอนอะไรบ้างที่ท่านบวช
ส่วนตัวนี่
ครับ